มาดูการอัดกลองนะครับบล็อกกลอง Medeli เอ็ม อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่งครับผม ผมอัดจังหวะสามช่านะครับผมตัวนี้ลองลองทดเสียงดูครับผม เช็คเสียงดู กดอัดก็เลือก เลือกช่อง U U ศูนย์ศูนย์หนึ่งจนกระทั่งถึง U ศูนย์ศูนย์เก้าครับ U ศูนย์เก้าเก้านะครับ จะมีดอกจันนำหน้าแสดงว่าห้องนั้นจะเป็นห้องว่างสามารถที่จะอัดจังหวะลงได้อ่ากดอัดจังหวะก็ กดตัวนี้ครับกดกดปึ๊บอ่าแล้วกดกดตัวนี้ อ่าจะดังขึ้นมา อ่า อ่า นี่เสร็จแล้วครับจังหวะสามช่าเรียบร้อยแล้วครับอัดแค่นี้ครับ นะครับ ต่อไปเราก็อัดจังหวะแล้วก็อัดไปอย่างนี้นะครับทบทบจังหวะนะครับผมแล้วก็อัดไปเรื่อยๆครับผมอัดง่ายๆครับผม นะครับ อัดไปอย่างนี้ครับผม อัดสามช่าง่ายๆแล้วก็อัดเหมือนกับ การอัดเราก็อัดเหมือนกับ rhythm box ทั่วไปนะครับช่องแรกก็คือเป็นจังหวะ มาตรฐานเป็นจังหวะหลัก ก็จะเป็นจังหวะส่ง เป็นจังหวะหลักจังหวะส่งสลับกันไป U ศูนย์ศูนย์หนึ่งเราเป็นจังหวะหลัก พอไป U ศูนย์ศูนย์สองเราก็เป็นจังหวะส่งนะครับผมเหมือนกับบล็อกกลองทั่วๆไปครับผมจะอัดลักษณะนี้นะครับผม สมมติว่าเราจะอัดจังหวะ เราจะอัดจังหวะส่งเราก็ทำเหมือนกันครับผมเพียงแต่ว่ามีมีเสียงกลองเข้ามาครับผม สมมติว่าเราอัดนะ เข้าไปครับผม ลักษณะนี้ ครับ หรือถ้าอัดรู้จักจังหวะกลองมันก็สามารถอัดได้ครับผมอัดได้ทุกจังหวะครับผม อันนี้ต้องศึกษาเองนะครับวิธีการอัดนะครับผม ตัวนี้มันต้องอัดสดครับผมมันจะอัด มันจะอัดแบบถ่ายบัมดัมข้อมูล จากเครื่องหนึ่งไปสู่เครื่องหนึ่งไม่ได้ครับผมมันจะเอาไฟล์ไปลงเครื่องอื่นไม่ได้ครับผมต้องอัดสดๆเลย เครื่องนี้นะครับต้องอัดสดๆเลยครับผมใช้เวลาอัดก็เป็นวันครับผมวันบางทีก็เป็นสองวันนะครับผมแล้วแต่นะครับถ้านั่งอัดจริงๆนะครับหนึ่งวันหนึ่งวันกว่าๆครับผมนั่งอัดตั้งแต่สองโมงเช้าไปเสร็จสิ้นประมาณสามทุ่ม ปกติมันก็ไม่เสร็จหรอกครับมันก็ต้องมีทำงานอย่างอื่นบ้างผมก็พักไว้ส่วนมากก็จะอัดใช้เวลาอัด สองถึงสาม วันครับ ตัวนี้ครับทุกรุ่นเหมือนกันครับผม รุ่นไหนที่สามารถที่จะดัมข้อมูลได้เราก็ดัมลงเลยครับผมแต่รุ่นนี้มันดัมไม่ได้ต้องอัดอัดสดๆเลยครับผม นี่แหละครับ